จักหน่อยเด้อ
แม่ล้างมือก่อนเนาะ
จะบ่ลวกให้เขามันเด้อ บ่ได้กินน้ำหมู
สบายดีทุกคน สบายดี FC ที่น่าฮักเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วน พาทุกคน มื้อนี้เอื้อยต่ายหั้นยังบ่แล้วเวียกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตู้หั้นมาเปิดคลิปก่อนแล้ว เพราะว่าอันมื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดหยังวะ มาอัน
ข้าวปุ้นหยังเกาะ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นบ่ ก้อยข้าวปุ้นนี่แหละทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะ เพราะว่า <laughs> เอื้อยเฮาหั้นเพิ่นกำลังแบบปรุงน้ำปรุงหยังหั้นทุกคน แต่ว่าตู้หั้นมาเปิดคลิป ไป บัดนี้บ่เว้าหยังหลายเนาะ ไปเบิ่งเลยว่าอันเพิ่นปรุงน้ำหั้นปรุงแบบใดหั้นนะ แบบปรุงสไตล์สูตรไผสูตรมันเนาะทุกคนเนาะ ไปบัดนี้
ไอ้ตากล้องนี่เฮ็ดหยังบัดนี้
ตากล้องไปแม่นหยังวะ จักแหละ แล้วจั่งว่ากันใหม่ซะ <laughs> ไปเบิ่งเฮ็ดน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน เอื้อยเพิ่นกำลังปรุงน้ำเนาะ น้ำปลาแดก ต้มก่อนเนาะ
ต้มก่อน
ต้มก่อน เอื้อยเฮาช่วงนี้เพิ่นมาแต่เดิกแต่ไกลนะทุกคนเนาะ มาแต่ใดก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะ แต่ใกล้ๆเฮือนนี่แหละ เพราะว่าอยู่ทางเฮือนนี่นะทุกคนเนาะ ใกล้เดียวเฮือน แต่แบบว่ามื้อนี้แหละ พาเดียวแบบว่ามีอันว่าอะไร มื้อนี้แหละแบบว่าพาเดียวอันมีกิจกรรมนะทุกคนเนาะ แบบกินซุ่มกินแซวหน่อยหนึ่งค่ะ กับบ่ได้กินซุ่มกินแซวหยังดอก แล้วก็บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์อีก แบบว่าเฮ็ดแม่นว่าข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหยังเอื้อยลิน
ซั่วข้าวปุ้น
เฮ็ดซั่วข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดซั่วข้าวปุ้น แต่ว่าซั่วข้าวปุ้นหั้นเฮาสิใส่อันตีนไก่นำเนาะทุกคนเนาะ นี่ตีนไก่ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง แต่ว่า
นะบัดนี้นะ
ให้เอื้อยเกดเพิ่นนั่นตำเนาะทุกคน เออ บ่แม่น ให้เอื้อยเกด เอื้อยเกด เอื้อยเกดก็ยังกินข้าวอยู่นะทุกคน เบิ่ง
ข้าวก่อน
ของกินเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ จักแม่นจ้ะ แล้วสิให้เอื้อยเกดตัดตีนตัดหยังแล้วไปต้มนะทุกคน แบ่งเวียกแบ่งงานเดี๋ยวเนาะ ตู้แล้วไป นี่ทุกคน อันเอื้อยเกดหั้นเพิ่นอันกินข้าวแล้วเนาะ ตู้ก็บ่ได้ให้เพิ่น สิว่าได้ปะ บ่ให้เพิ่นอยู่ล้า ให้เพิ่นอัน แม่นหยังวะ อันมาตัดตีน เอามาหยังออกนี่ดำๆนี่
มีด
มีด อันนี้มีดนะทุกคนเนาะ ก็ตัดแฮงขนาดเลย นี่ทุกคน ตีนไก่ อันนี้มันเป็นหยัง มันคือเป็นดำๆแบบนี้เนาะ
อันแบบพื้นมันเหยียบพื้นแล้วมันดำ เขาลอกออกบ่หมดเด้
เออ แบบมันเหยียบแล้วฮะ เหยียบพื้น
แซ่บขนาดสิละลาย
เนาะ หลายๆเลย นี่ทุกคน ก็ไปเพิ่นตัดต่อไปเนาะ แล้วเราจะไปเบิ่งขั้นตอนอื่นว่าเฮ็ดปีสังอีกแน่หั้นนะทุกคน เพราะว่าถ้าซาที่ฮู้เลย หนึ่งเลยต้มน้ำปลาแดก สองเลยอันตัดตีนไก่นะทุกคนเนาะ เอาไปต้มไปหยังหั้นแหละ ทุกคน เดี๋ยวนี้เพิ่นปรุงหม้อน้ำปลาแดกลงแล้ว แล้วก็ใส่หมากเผ็ดแล้วนะทุกคนเนาะ ใส่แล้วก็เพิ่นจักเพิ่นสิใส่หยัง ใส่หมากเล่นต่ออีก ใส่หมากเล่น มีหยังใส่ให้เบิดเพิ่นเว้า ซอยลงไปเกียมใส่กับข้าวปุ้น เพราะว่าข้าวปุ้นเฮามื้อนี้หั้นกะหลายนะเนาะทุกคนเนาะ ກະປຸ້ນ ຫຼືວ່າຂະໜົມຈີນນະ. ປານເຮັດເກືອໝູເນາະ ປານເຮັດເກືອໝູນະ.
ຄົນນີ້ແຫຼະ.
ຈິບຈາບ ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຮອດຂັ້ນຕອນໃດແລ້ວ? ນີ້
ຕອນຈັບຊາ
ຂັ້ນຕອນ ມີເມນູເພີ່ມເຕີມຄືຕຳກຸ້ງ ນີ້ ມີສຽງໄຫ້ອີກບາດນີ້. ຮອດໃສແລ້ວ ຮອດໃສແລ້ວ.
ກຳລັງປຸງນ້ຳ.
ຕີນໄກ່ກໍສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ເຂົ້າປຸ້ນກໍເປັນກະຊາມ. ຕອນນີ້ກຳລັງປຸງນ້ຳ. ປາດ
ມັນມີເຜັດ
ມັນບໍ່ເຜັດ.
ມີໝາກເຜັດອັນ
ສູດອັນນັ້ນ ສູດໄອ້ເກ້ ໃຜຢາກໜ້າເດັກຕ້ອງກິນໝາກເຜັດຫຼາຍໆ.
ຢ່າແລະໜ້າເດັກແບບນີ້.
ມັນເປັນສູດ
ຕ້ອງກິນໝາກເຜັດຫຼາຍໆ ສູດໄອ້ເກ້.
ລົດໂຮງບານທ່າຢູ່ເນາະ.
ລົດໂຮງໝໍທ່າຢູ່ເນາະ. ໄປເນາະ ຍົກເລີຍບໍ? ໃສ່ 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 ໃສ່
ໃສ່ນີ້ເລີຍ ເຂົ້າລົດເລີຍ.
ໄປບໍ? ເອົາຫຼາຍແທ້.
ປາໂຕ ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ຫະ?
ແມ່ນ.
ຢ່າວ່າໄດ້ໃສ່ໝົດຫັ້ນເລີຍຫະ.
ຢ່າເວົ້າແນວນັ້ນ ເຮັດໃຫ້ຄົນກິນ.
<laughs> ເຮັດໃຫ້ຄົນກິນ. ມື້ນີ້ກໍຊິຫຼາຍໆຄົນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມີສຽງເພງກໍຢາກລົບກວນ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ ເພາະວ່າຢູ່ຂ້າງເຮືອນເພິ່ນເປີດເພງ ບໍ່ໄດ້ເປີດທຳມະດາ ໄດ້ຕູ້ກະແທກພ້ອມ.
ປ້າ ມາເບິ່ງຕອນຄົນນີ້ນະ ໃຫ້ເບິ່ງຕອນຄົນນີ້ນະ.
ໂຕ
ສີສັນ.
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະ?
ຊົ່ວເຂົ້າປຸ້ນ.
ຊົ່ວເຂົ້າປຸ້ນ.
ອັນແມ່ຄົວຫັ້ນກະຢ້ານແຕ່ໄດ້ຍິນແຕ່ຊົ່ວເຂົ້າປຸ້ນ.
ຊົ່ວກະປ້າເປັນຕາແຊບຂະໜາດບໍ່?
ສີສັນເນາະ.
ແລ້ວກະມີຜັກ.
ຕີນໄກ່ ຕີນໄກ່ເຮົາບໍ່ໃສ່ເລີຍບໍ່?
ຕີນໄກ່
ຕີນໄກ່.
ໂຕ ຂໍກິນກ່ອນອັນໜຶ່ງ. ໂອ້ ຕາຍ ຕົກ ແຫ່ນພໍ.
ຄົນຈົນບໍ່ໄດ້.
ຄ້າຍໆຕຳ ແຕ່ວ່າເຮົາອອກແດກອອກຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນເພິ່ນນະ.
ແມ່ຄ້າ ບໍ່ແມ່ນແມ່ຄ້າເນາະ ແມ່ຄົວ ແມ່ຄົວເຮັດຂະໜາດພໍ.
ບໍ່ຍອມ.
ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ຄົນໄປ
ຄົນຈົນບໍ່ໄປ.
ເອົາລົງເລີຍ.
ຊິບອກວ່ານີ້
ນ້ອຍໂພດ.
ເອົາຖາດໃຫຍ່ເນາະ ປ່ຽນຖາດກັນເດີ.
ຕາຍຫັ້ນເອົາຖາດ
ເພາະວ່າມັນ
ຖາດບໍ່?
ຕົວນີ້ມັນນ້ອຍໂພດ.
ມັນນ້ອຍໂພດ. ທຸກຄົນ ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ถอกลวกลงเลยนะไอริน แบบว่ามัน
มันล้น
เอาล้นเฮ็ดแล้วนะ กินได้เป็นอะไรวะ แบบว่ากินได้เป็นเบิดบ้านเลย <laughs> เพราะว่าหลายอีหลีเนาะพวก บ่ได้ว่าหลายอีหลีหรอก หลายแท้หลายว่า ตามด้วย
เบิ่งดู ขอ
กระถิน โรยลงไป
ลงไปนะ ซีมเลย
ซีมนะทุกคน ไอ้ต่ายหาซีม เพิ่นว่า ปอซีมบ่
ซีม ซีมเลยค่ะ ซีมลองเบิ่ง เพื่อแม่ครัว แล้วก็เพื่อพี่ๆ เด้อทุกคน
ซีมเนาะ ซีมเบิ่งเนาะ ปอโต มาทุกคน มาเริ่มลงมือกันเลยนะทุกคนเนาะ เพราะว่า
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หลายแท้ๆ ก็มันหั้นนะ จะสิกินเบิดหรือบ่ สองสามคนหนึ่ง แต่ว่าเบื้องหลังเฮามันก็หลายเนาะ เพราะว่าอันมันอย่างทีมงานเฮาหลายเติบทุกคนเนาะ ก็คือเห็นนี่แหละ มาเริ่มลงมือกันเลยนะทุกคนเนาะ
ยำ ยำแล้ว สุกแล้ว
ยำบ่ ยำ
ยำเลยเนาะ
ซั่วข้าวปุ้นบ่ ก้อยข้าวปุ้น ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ครั้งแรกอันนี้ค่ะ มาเด้อ
กินครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ คันว่าเฮ็ดบ่ถูกกะบอกเดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อ ไผมีสูตรเด็ดก็บอกเดี๋ยวแน่ บอกก็ได้
แม่ครัวของเฮาแล้วเพิ่นบ่เข้ามา เพิ่นอาย
แม่น เพิ่นอาย เพิ่นว่าให้เฮากินก่อนเพิ่นว่า เบิ่งลองซิมก่อนเด้อ
ปาโธ่ ซั่วกับผักอันนี้ มาเด้อทุกคน มากินซั่วข้าวปุ้น
แซ่บเนาะ
ต้องซั่วแบบคำน้อยบ่หรือคำใหญ่มันจังแซ่บ
ผักบัวก็มีเด้อ
เต็มปาก
ผักบัวด้วย
เต็มปาก ไอ้เกดว่าเต็มปาก ผู้ตอบรายการน่ะเต็มปาก
แซ่บเนาะ ซั่วผักบัวมันหวาน
ชิมก่อน
แซ่บ กินคำง่ายๆ มาก โอเค
ชิมแบบเต็มปากเต็มคำก่อน
ปลาตัวมื้อนี้คืออยากงามอยากหยังเนาะ นุ่งซิ่นมื้อนี้
บ่ ไปเวียกมา
กุลสตรีนะทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่นเว้าว่าเพิ่นไปเวียกมา สู่ก็ไปใต้แล้วบ่ได้ไป อยู่เฮือน
แซ่บละ
มาเลยทุกคนเด้อ
ให้น้องย่อเด้อ
ตากล้อง ตากล้อง แห่นตีนไก่ก่อน จะชวนถ่ายเอาหลายได้ตอนนั้น ตีนไก่นะ อายๆ แน่ ป้อเนาะ
แห่นมึงดูซูม แห่น เป็นอะไรแห่น
แซ่บ
แซ่บเนาะ ไอ้เกดนี่คือบ่แห้นแน่
เอาแหนซะ
บอกแต่หมู่แห้นได้ เพิ่นบ่แห้น
เพิ่นบ่แห้น
น้องธิดาได้สั่งคือกิน
มาทุกคน
ลิ้นก็เข้าไปกิน
ไปพี่น้อง
เข้าไปกินก่อนเลย
แต่ละบ่แห้ง ขอกินอันเส้นขนมจีน เส้นข้าวปุ้น
เพิ่นย้านบ่งามทุกคน มีแต่เฮาเนาะสองคน ก็มันบ่งามอยู่แล้ว เป็นไง
แซ่บอะ
เนาะ อ่ะทุกคน คือไว้ใต้แล้วก็ไปเกะสิได้ขอปิดคลิปก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเบื้องหลังเฮาแฮมถ่าแล้ว ตากล้องก็อยากซิมแน่ว่ารสชาติเป็นอะไรหั้นนะ ก็จะได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แต่ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองเอื้อยน้องเฮาแหน่เด้อ เพื่อสิมีให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย